สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ วันนี้อาจจะมาแปลกไปสักนิดนึง เพราะว่าเราจะไม่ได้มาอ่านไพ่อ่านคำทำนาย หัวข้อไพ่ใดๆนะคะ ถ้าใครพอจะมีเวลารับฟังก็สามารถที่จะร่วมรับฟังไปพร้อมๆกันได้นะคะ ที่หน้าปกหนังสือวันนี้นะคะ ที่แม่หมอได้พบเจอบังเอิญพบเจอมานะคะ เขาเขียนว่า อโหสิกรรม ดับกรรม ทันตา นะคะ ผู้เขียนคือคุณไพยนต์ กาสี ที่เป็นการรวบรวม คำสอนคำกล่าวต่างๆของ หลวงพ่อจรัญเอาไว้นะคะ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ซึ่ง เนื้อหาในส่วนแรกของหนังสือนะคะ เขาได้แจ้งเอาไว้ว่า จะเป็นในเรื่องของ การอโหสิกรรมดับกรรมทันตา ที่เป็นพระธรรมเทศนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ที่ท่านแสดงเอาไว้นะคะ คุณไพยนต์ กาสีเนี่ยเขาได้รวบรวมนำมาจัดเรียงตั้งเป็นหัวข้อใหม่ในแต่ละหน้า เพื่อจะได้จดจำคำสอนของหลวงพ่อได้เร็วและนำไปปฏิบัติตามได้ง่าย ซึ่งเนื้อหาข้างในด้านในจะเป็นยังไงมีความรู้มากมายมากน้อยเพียงไหนอันนี้ก็ยังไม่รู้แน่ชัดก็เลยอยากจะมาอ่านพร้อมๆกัน แต่คิดว่าน่าจะต้องเป็นเรื่องราวที่น่ายินดี แล้วก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราน่าจะได้ สร้างบุญสร้างกุศลไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ หัวข้อธรรมเทศนาของหลวงพ่อจรัญกัน เรามาอ่านหัวข้อแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ หัวข้อแรกนี้น่าจะเป็นของคุณไพยนต์ กาสีที่ได้เหมือนสรุปรวบรวมคล้ายๆบทนำเอาไว้ ในตอนแรกนะคะ ขอโทษให้อภัยเป็นอุบายตัดเวรตัดกรรม มีคำคำหนึ่งซึ่งกล่าวไว้อย่างน่าคิดว่าการทำผิดพลาดนั้นมันเป็นวิสัยของปุถุชนสามัญ แต่การให้อภัยกันนั่นเป็นวิสัยของคนที่มีใจดุจเทวดา แสดงว่าแต่ไหนแต่ไรมาท่านก็ให้ความสำคัญคนที่รู้จักให้อภัยต่อคนที่ทำผิดต่อตนได้ พระพุทธเจ้ายังตรัสเรื่องคนที่โกรธตอบต่อคนที่มาทำให้โกรธ ว่าเป็นสิ่งที่น่าละอายไม่ควรทำ ในส่วนคนผิดก็ควรสำรวมระวังอย่าทำต่อไป ฉะนั้นการรู้จักขอโทษเมื่อตนผิด เป็นการฝึกจิตจริตนิสัยของเราให้เป็นคนไม่มีทิฐิมานะถือตัวจัด ส่วนการให้อภัยเป็นการฝึกดัดอัธยาศัยของเราให้รู้จักเป็นผู้ให้ ดังนั้นเมื่อเราทำผิดต่อใคร อย่ากลัว อย่าอายที่ต้องไปขอโทษเขาทุกครา และเมื่อใครมาขอโทษเราบ้าง ก็ต้องรู้จักให้อภัยด้วยใจจริงทุกครั้ง อย่าให้มีโทษของแต่ละฝ่ายเหลือติดค้างอยู่ในใจ จะได้ไม่คิดจองเวรจองกรรมกันต่อไป อโหสิกรรม ดับกรรม ทันตา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมสิงหปุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ปฏิสันถารธรรม เจริญพรญาติโยมผู้ใคร่ในธรรม สัมมาปฏิบัติทั้งหลาย วันนี้วันธรรมสวนะ เป็นวันที่พุทธบริษัททั้งหลายจะงดเว้นเสียไม่ได้ เช่น เราจะต้องรักษาอุโบสถ รักษาศีล และฟังพระธรรมเทศนา เป็นอาทิการปฏิบัติในวันธรรมสวนะ 1 สัปดาห์ 7 วัน เราจะสร้างความดีสักวันหนึ่งก็แสนจะยาก จะอยู่ในหอประชุมสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ยังยาก นั่นเป็นเพราะอะไร ท่านทั้งหลายสร้างความดีนี่ยาก มีเครื่องกีดกั้นความดีไว้ไม่ให้วิ่งไปหาความดี นั่นก็คือจิตใจของเรานั่นเอง ไม่ใช่คนอื่น เราตั้งใจรักษาอุโบสถศีล ตั้งใจฟังธรรมเทศนา เราตั้งใจปฏิบัติกรรมฐาน ด้วยศรัทธา ด้วยเต็มใจมา ครั้นถึงเวลาศรัทธาก็ถอย นั่นแหละคือเครื่องกั้นความดี ไม่ให้เราสามารถก้าวไปสู่ความดีได้ จะว่าคนอื่นทำให้เราไม่มาสร้างความดีก็ไม่ใช่ ตัวเราเองทั้งนั้น จิตเกิดอุปสรรค ใจคอหดหู่เหี่ยวแห้งแล้งน้ำใจ ไม่เคยปฏิบัติธรรม เมื่อไม่เคยปฏิบัติ เช่นนี้ก็เป็นเครื่องกั้นความดี ละชั่วสร้างดีคือแก่นสารชีวิต พระพุทธศาสนิกชนสมัยก่อน ปู่ย่า ตาทวด ชอบมาวัดวันพระ รักษาอุโบสถทำบุญตักบาตร วันธรรมดาพวกเขาก็ใส่บาตรกันหน้าบ้าน ถึงวันพระก็มาทำบุญตักบาตรในวัด มารักษาอุโบสถ กำหนดองค์8ประการเป็นต้น คนสมัยก่อนจึงเป็นคนที่มีคุณธรรมสูง เขาจะสร้างความดี หนีความชั่ว สร้างตัวให้ดี นี่คือคนโบราณ ท่านเข้าใจการสร้างแก่นสารให้ชีวิต ผิดกับคนสมัยนี้ที่คนส่วนใหญ่นั้นไม่ค่อยจะสนใจความดี อันนี้วันโกนก็ไม่เข้าใจ วันพระก็ไม่รู้ วันไหนควรที่จะอยู่ฟังธรรม และวันปฏิบัติธรรมกรรมฐานก็ไม่เข้าใจ พระสงฆ์องค์เจ้ายุคใหม่เช่นนี้ก็เหมือนกัน บวชก็บวชกันสั้นๆ บวชกันเวลาน้อย แถมยังไม่ตั้งใจปฏิบัติ แล้วจะได้อะไรติดตัวไปเป็นเครื่องกั้นความชั่ว ไม่ให้เข้าสู่จิตใจ ใช้เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องที่ไม่เป็นสาระ ทั้งพระทั้งฆราวาส ท่านทั้งหลาย การเจริญพระกรรมฐาน การปฏิบัติธรรม ต้องการปฏิบัติตนให้เป็นสาระ สร้างชีวิตให้เป็นแก่นสาร เพราะการเจริญกรรมฐานทำให้ชีวิตมีค่า ทำให้เวลามีประโยชน์แด่ท่าน ความดีทั้งหมดนี้แหละเป็นสาระ ความดีที่ทุกคนกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปนั่นแหละ เป็นแก่นสารของชีวิต ทั้งยังเป็นแผนที่ลิขิตขีดดวงชะตาของคนเราได้ ลิขิตดวงชะตาด้วยพากันเจริญกรรมฐาน การปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานั้น เป็นการสร้างดวงชะตากรรม นำให้เราได้มีโอกาสก้าวสู่จุดมุ่งหมายแห่งความดีทั้งหลาย ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์มาก ท่านไม่ต้องไปดูดวงชะตาแต่ประการใด การที่เรามาเจริญกรรมฐานนั้น เป็นการสร้างดวงที่ดี ดวงที่จะดีได้นั้น เราเข้ามาสร้างของเราเองทั้งนั้น ชะตากรรม เคราะห์หามยามร้ายก็ตาม เราสร้างดวงของเราเองด้วยกฎแห่งกรรม เราสร้างกฎแห่งกรรม ถ้าเราสร้างแต่กุศล ดวงก็จะดี แต่ถ้าเราสร้างแต่อกุศล ผลงานนั้นก็จะเป็นดวงที่ไม่ดี ดวงที่ไม่ดีนั้นเป็นอกุศลกรรม ดวงที่ดีมีปัญญานั้นเราสร้างแต่กุศล ผลมันเป็นบุญไม่เป็นบาปแต่ประการใด บำเพ็ญบุญก็คือต้องการสะสมหน่วยกิตในชีวิตของตนให้เกิดความสุข ความสุขเราทราบกันทุกคนแต่ไม่ค่อยมีใครอยากทราบ หรืออยากสร้าง วิธีการสร้างบุญให้เกิดความสุขนั้น ก็ทำได้ด้วยการมาชำระใจ บำเพ็ญสติกรรมฐาน ทำใจให้สะอาด หมดจดบริสุทธิ์ ประกอบด้วยเมตตาธรรม นั่นแหละถึงจะเป็นบุญบริสุทธิ์ บุญจากทานเป็นการสงเคราะห์ผู้อื่น บุญกรรมฐานคือการหยิบยื่นดวงดีให้แก่ตน บุญที่เราถวายสังฆทานเป็นบุญทาน ให้ทานการกุศล เป็นการสงเคราะห์คนอื่นทั้งหมด แต่บุญที่แน่นอนที่สุดนั้น คือการเจริญพระกรรมฐาน สร้างผลงานให้กับจิต ทำให้จิตสะอาด ปราศจากความเศร้าหมอง มีจิตใจผ่องใส จิตใจของท่านก็จะเดินไปข้างหน้า ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความสดชื่นและเป็นบุญ บุญเกิดจากการสงบจิต เรามาบำเพ็ญจิตภาวนา ต้องการให้สงบจิต ไม่ต้องการให้จิตใจฟุ้งซ่าน ไม่ต้องการให้จิตวุ่นวาย นั้นแล้วเข้าสู่ภาวะของดวงที่ดีได้ และดวงที่ดีจะดีได้ ต้องอาศัยหลักพระพุทธศาสนาเป็นกฎแห่งกรรม พระพุทธเจ้าสอนไว้ดีเหลือเกิน สอนเหตุ สอนผล สอนให้คนได้รู้กฎแห่งกรรม สอนให้คนรู้บาป รู้บุญ รู้คุณ รู้โทษ รู้สิ่งที่เป็นประโยชน์ และไม่เป็นประโยชน์ พระพุทธเจ้าเน้นตรงนี้มาก ท่านสอนให้เรามีดวงดี เราเกิดมานั้นในสากลโลกนี้ เราไม่ทราบว่าเราทำบาปหรือทำบุญอะไรมา สร้างเวรสร้างกรรมอะไรมาบ้างนั้น เราไม่ทราบกันเลย ข้อนี้เป็นความหมาย เราไม่สามารถระลึกเหตุการณ์ของชีวิตได้ คนที่รู้กฎกรรม เพราะสั่งสมสัมมาสติสัมปชัญญะ ถ้าเรามาเจริญพระธรรมกรรมฐาน สะสมสติไว้ในทุกอริยาบถ สะสมสมาธิด้วยการตั้งมั่นจิตต่อความรู้ของตน ด้วยสัมปชัญญะ ท่านจะรู้กฎแห่งกรรมของท่านได้ การเจริญสติสะสมไว้ได้มาก มันก็ทำให้เราสามารถระลึกชาติได้ สติแปลว่าอะไร อาตมาจะตอบให้ฟังง่ายๆ สติแปลว่าระลึกชาติได้ ถ้าระลึกอะไรไม่ได้นั้น ไม่ใช่ตัวสติในที่นี้ สัมปชัญญะแปลว่าอะไร สัมปชัญญะแปลว่ารู้เหตุ ผล รู้สิ่งที่มีประโยชน์ และไม่มีประโยชน์ รู้ซึ้ง รู้ว่านี่เป็นบุญ รู้ว่านี่เป็นบาป ไม่ควรทำ ตัวอะไรหนอที่บอกไม่ควรทำ ก็ตัวสติรำลึกอยู่เสมอว่านี่เป็นบาป ไม่เป็นบุญก็ไม่ควรทำ การไม่ควรทำได้จากอะไร ได้จากสมาธิมั่นในความดี ไม่ยึดมั่นในความชั่วต่อไป ความชั่วนั้นจะค่อยๆ ถอยหลังออกไป แสงสว่างคือสมาธิ ได้แก่ปัญญา เข้ามาอยู่ในจิตใจเรานั้น จิตใจเราก็เบิกบาน จิตใจเราก็มีแต่ความสุข เราไม่มีความทุกข์อยู่ในใจ ไม่มีความวุ่นวาย จะคิดอ่านอารมณ์ได้ ต้องอาศัยการฝึกจิต ที่เราวุ่นวาย มีแต่ความทุกข์นั้น เราไปแส่หามา เราไปตามหาทุกข์มาอยู่ในจิตใจ ข้อเท็จจริง จิตมันอยู่เฉยๆ เป็นอารมณ์อันหนึ่ง ที่เราคิดเท่านั้น แต่ความคิดนั้นเราต้องประกอบด้วยสติระลึกเสมอ คิดอะไร กำหนด คิดหนอ คิดหนอ คิดอะไร คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้จิปาถะ เพราะลักษณะของจิตเป็นธรรมชาติ คิดอ่านอารมณ์ รับรู้อารมณ์ได้ เป็นเวลานานเหมือนเครื่องบันทึกเสียง เราก็ไม่รู้ว่าคิดอะไร ห้ามไม่ให้คิดนั้นไม่ได้โดยเด็ดขาด มันต้องคิด หลับลงเมื่อใด มันเลิกคิดเมื่อนั้น ลืมตาเมื่อใด มันก็คิดเมื่อนั้น ปัญหาอยู่ที่ว่า คิดดีหรือคิดชั่ว เราก็ไม่ทราบ แต่ถ้ามาเจริญกุศลภาวนา เราจะได้ทราบ เราก็จะได้รู้ซึ้ง เราก็ได้ตรึกตรองอยู่ในชีวิตของตน เราจะได้ทราบว่าคิดอย่างนั้นไม่ดี คิดอย่างนี้มันถึงจะดี ตรงนี้เป็นจุดหมายของการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าไม่หวังกันเลอเลิศที่จะไปสวรรค์ นิพพาน เอาตรงนี้ก่อนเป็นพื้นฐาน ชีวิตจะชั่วจะดีอยู่ที่ตัวเองทั้งนั้น ขอเจริญพรว่าเราคนเรานั้นฐานะไม่เท่ากัน สมองไม่เท่ากัน ความเป็นอยู่ก็ไม่เท่ากัน การเป็นอยู่ของชีวิตนี้มันก็ไม่เท่ากัน มันอยู่ที่ฐานะ แต่ถ้าเรามาเจริญกรรมฐานแล้ว ขอเจริญพรและยืนยันว่า ฐานะท่านจะดี ท่านจะมีหลักฐาน ท่านจะมีงานทำที่ดีด้วย ที่เราไม่มีงานทำ วุ่นวายสับสน ไม่ทราบว่าทำงานอันใดจะดีด้วยกันทุกคน แต่ถ้าเรามีกุศลแล้วมันจะพาเราไปสู่งานที่ดี ขยัน หมั่นเพียรโดยตลอด รับผิดชอบเสมอไป นี่แหละดวงท่านถึงจะดีได้ อาตมาจึงย้ำนักย้ำหนา ดีชั่วประการใด ไม่ใช่คนอื่นทำให้ แต่เราทำของเราเอง เราทำตัวเอง บาปก็อยู่ที่ตัว คนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง ไปโกรธคนอื่นว่าคนโน้นด่าคนนี้เขา คนนี้ด่าเขาด่าเรา กลับไปนี่กูจะเล่นงานมึง แต่ตนเองเล่นงานตนเองไปแล้วโดยไม่รู้ตัว นี่ อ่านตัวไม่ออก บอกตัวไม่ได้ ใช้ตัวไม่เป็น ฉะนั้นการกระทำของชีวิตจึงมีหลักฐาน เหตุการณ์ของกฎแห่งกรรมเกิดขึ้นแก่ตัวเรา ถ้าเราแผ่เมตตา ศัตรูก็เป็นมิตรเราได้ คนที่เป็นคู่กรณีที่เกลียดเราอิจฉาเราผูกพยาบาทเรา ก็สามารถแผ่เมตตาให้เขานั้นเป็นมิตรกับเราได้ เขาจะช่วยเราทำงานต่อไป รำวงมันก็ต้องมีกองเชียร์ มีฉิ่ง มีฉาบ มีกรับ มีกลองด้วยกันทั้งนั้น ถ้าเราไม่มีกองเชียร์ ขาดพวกพ้องน้องพี่ ไหนเลยเราจะทำงานอะไรได้ จะแก้กฎแห่งกรรม ท่านต้องแก้ด้วยตนเอง ขอฝากไว้ กฎแห่งกรรมเกิดด้วยการกระทำของเราเอง ไม่ใช่คนอื่นทำให้แน่นอน ได้แก่ ตัวอาตมาหลายเรื่อง ดูสิ ฟ้าผ่าที่กุฏิ คนอยู่ในกุฏิก็มี สายสีเขียวเข้ามา สายสีแดงเข้ามาชนกันเปรี้ยง จีวรไหม้หมดทั้งตัว ต้องปวดแสบปวดร้อนอยู่6 เดือน หูตึงไป6 เดือน ใครพูดก็ไม่ค่อยได้ยิน ต้องทรมานเพราะสาบานกับยายไว้ ซึ่งไม่น่าจะเป็นไป มันก็เป็นไปได้ วิธีการแก้ปัญหาที่อาตมาพูดให้ฟังคือ แก้ปัญหาให้ตัวเองไม่ใช่คนอื่นมาแก้ให้ คนอื่นเขาจะมาแก้ปัญหาเราได้อย่างไร และคนเป็นร้อยเป็นพันนี่นะ ปัญหามันคนละเรื่องกันทั้งนั้น ลองไปถามดูสิว่ามีปัญหาเรื่องอะไร เรื่องผัวบ้าง เรื่องเมียบ้าง เรื่องลูกบ้าง สารพัดเรื่อง เวรกรรมของคนมันไม่เหมือนกัน ทำมาไม่เหมือนกัน อย่าไปว่ากัน อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกัน ไม่สู้ ไม่หนี สร้างความดีเข้าไว้ ใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง สร้างความดีเข้าไว้ให้ได้ เท่านี้ก็หมดเรื่อง หนักเข้าเวรกรรมมันก็จะหมดไปเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะวันนี้ ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะ ได้รับสิ่งใดเรื่องราวใดๆ ที่ทำให้เรานั้นได้รู้สึก สบายอกสบายใจ มีเรื่องราวดีๆใน จิตใจของเราขึ้นมาบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนนั้น มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตลอดทั้งวัน แล้วก็ให้เจอแต่เรื่องราวดีๆ ก่อนจะจากกันไป เรามา ตั้งจิตนะคะ อธิษฐานอโหสิกรรมตามที่หนังสือเขา ได้ เขียน ระบุเอาไว้ให้นะคะ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล กันไปพร้อมๆกันนะคะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสัญจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวร จองกรรมกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมามีจิตใจเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บ อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจังไรและอุปัทวันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป สำนึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ สาธุค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเนื้อหาที่ยังเหลือกันในคราวหน้านะคะ ว่าจะมีคำสอนคำกล่าวคำเทศนาอะไรอีกบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะ เพื่อจะได้ดูกันว่าทุกคนนั้นได้รับพลังงานดีๆ ข้อความดีๆ คำสอนดีๆ กันไปจากคำสอนคำเทศนาของหลวงพ่อจรัญกันด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ นิพพานะปัจจโยโหตุ สวัสดีค่ะ